สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการแก้ไขนะครับหัวฝักบัวนะครับหรือว่า หัวฉีดชำระนะครับ ซึ่งเวลาเราเปิดน้ำนะครับมันมีน้ำไหลย้อนออกตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมท่านผู้ชมเราขันแน่นแล้วมันก็ยังออกนะครับ นี่นะครับ สาเหตุนะครับมันเกิดจากนะครับลูกยางตัวนี้นะครับของเรานะครับ มันสึกนะครับหรือว่า ลูกยางของเรานะครับ มันหายไปนะครับ นี่นะครับซึ่งตัวนี้ มันไม่มีลูกยางนะครับ ผมก็เลยจะพาทุกคนนะครับมา ทำการแก้ไขนะครับ DIY ใส่ลูกยางนะครับจุดนี้ไปนะครับ ก็จะทำด้วยนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นยางใน รถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่ายางในรถจักรยานก็ได้นะครับ ให้เรานะครับ ทาบ ตัวนี้นะครับเนี่ย ตัดให้เป็นวงกลมนะครับ ก็ใช้กรรไกรนะครับตัด เอาเดี๋ยวตัดวงในก่อน นี่นะครับก็ตัดวงในนะครับแบบนี้ เช็ด ตัวยางให้แห้งนะครับแล้วเอาตัวยางเปียกๆนะครับมาทาบ นี่แค่นี้เราก็จะได้ เส้นนะครับที่ต้องการจะตัดนะครับ เราก็ตัดตามเส้นตัวนี้เลย นี่นะครับ เราก็ได้ลูกยางแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาลูกยางนะครับใส่ไปเลย หมุนเลยครับ หมุนให้แน่น แล้วเดี๋ยวลองเปิดน้ำดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ ไม่มีน้ำไหลออกมาจากจุดนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็แก้ไขง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านใครนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ลองตัด ยางนะครับ มาลองดูนะครับ ว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ ก็ง่าย ๆนะครับ เรียบร้อย แค่นี้เอง สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ